Upon my blade I swear, no harm shall come to Her Highness.
บอสจะเปิดด้วย Raise Wild นะครับอันนี้ แล้วก็ตามด้วย Shock Shock เนี่ยสำหรับคนที่ได้ เอ โอ อี ใหญ่นะครับ ให้ยืนตรงนี้นะ ครับ
Feel the sting of my divine blade!
ถ้าได้วงเล็กลงล่างครับ ลง C ได้วงใหญ่ครับ รับเสา ให้ยืนริมเลยนะครับ เพื่อให้มีพื้นที่ melee เล่นนะ ยืนริมริมไว้
Try this!
ซีเตอร์ครับ แทงรับไป ต่อไปเบสครับ สี่สิบ
No quarter!
ไกลก่อน ไกลก่อน ดี พี เอส เบสก่อน ไกลไกลใกล้ใกล้ มันจะ มันจะสองอย่างละสองครั้งนะครับ ไม่ซ้ำ ไกล ไกล แล้วก็ใกล้
Taste my steel! I will show you the soul of a royal knight!
ต่อ ไปเป็น ดีพี เอส check ครับ ผมจะ dot ทั้งสี่จุดเลยนะ รับเสาสามครั้ง แล้วก็เบ็ดสี่คน อ่ะ ผมได้เบ็ดคนแรกครับ หันดาบออก ต่อไปเสาอยู่ตรงนี้มันก็จะไปอยู่ข้างบนครับ เสามันจะขึ้นลงสลับกันนะ อันนี้เสารับครั้งที่สอง ต่อไปเสาอยู่ข้างล่าง เสาสุดท้ายครับ เสาที่สาม เบ็ดคนสุดท้าย เบ็ดคนที่สี่ แล้วก็บอสจะเลทวายต่อ นะครับ
For the honor and glory of Alexandria, I strike!
บูมหนึ่งครับ อันนี้ให้ระวัง เอ โอ อี ด้านในบอสนะครับ วงเล็กๆอะแรงมากๆ
No more games!
เมื่อเข้าฉากแบบนี้ห้ามเดินตัดบอสเด็ดขาด อันนี้ให้เลือกพื้นที่ที่กว้างครับ พื้นที่ไหนที่มันมีที่เดินกว้างอะเลือกอันนั้นแหละ ฝั่งนั้นเลย ตรงนี้เราอยู่ดีไว้ครับขอบนอกเลยนะ
Burst!
อยู่ขอบไปเลยครับ โอเคขยับไปขอหน่อย เลดไวครับ
You've no time even to fear my wrath!
สอง อันนี้ผมจะดูนะครับว่าบอสมาเล่นในหรือนอกก่อน ถ้าในผมเลือกสองขีด อ่าถ้านอกผมเลือกขีดเดียว โอเค พอบอสระเบิดปุ๊บเดินออกมาฝั่งนี้ก่อน
Heavens roar!
ระเบิดแล้วเดิน พอปาดตรงนี้เสร็จแล้วเดินออก
Try this!
ตีเตอร์ครับแทงรับ
There is no escape!
บูมสาม บูมสามให้เราหาสองขีดในเป็นเหนือครับ โอเคสองขีดนี้เป็นเหนือ โอเค คู่เราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเคสหนึ่งจะอยู่ตรงนี้ เราจะทิ้งกุหลาบสามช่องนี้ คู่ใครคู่มันนะ ถ้าคู่ถ้าใครไม่ได้กุหลาบให้ไปรับเสาครับ
Surge!
เสาใครเสามันนะ ครับ ผมรับเสานะ ผมไม่ได้กุหลาบ เบ็ดไวครับ ต่อไปดูครับว่าใครได้ เอ โอ อี สีฟ้านะ คนนั้นจะเบ็ดทีหลัง เอ โอ อี สีฟ้าเบ็ดทีหลัง โอเคเราได้สีฟ้าครับ
No quarter!
เราเบ็ดทีหลังใกล้ ไกล ไกล ใกล้ เราไกลนะ ไม้สองเราไกล ไกล แล้วก็ใกล้
Taste my steel! My resolve shall never waver.
บูมสี่ครับ บูมสี่ให้เลือกพื้นที่จะเป็นสามเหลี่ยมใหญ่นะ สามเหลี่ยมใหญ่อยู่นู่น
Surge!
ถ้าเราได้เราเฮดหนึ่งเราได้กุหลาบเราเข้าตรงนี้ครับ ถ้าไม่ได้กุหลาบเดินเข้าตรงนี้ ห้ามโดนสีแดงตรงนี้นะครับ สีแดงตรงนี้ห้ามโดนนะ ฮิวครับ ตรงนี้พอ เอ โอ อี ขึ้นหัวนะครับ ให้เราวิ่งซ้ายเข้าสีแดงเลยนะ แทงฮิวจะไปซ้ายครับ ดี พี เอส จะไปขวา ให้จำลักษณะไว้นะครับ พื้นที่สีแดงมันจะแชร์กันนะ ด้านบนนะที่มันเชื่อมกันเมื่อกี้ มันจะแชร์ เอ โอ อี ร่วมกันกับเพื่อนอีกฝั่งหนึ่งที่ไปเหยียบ โอเคครับ อันนี้ก็เราขึ้น A นะ D อ่า ดี พี เอส
No quarter!
สี่ เมื่อมันไล่ เมื่อมันเรียกสองครั้ง มันจะมีตัวหนึ่งยกดาบ โอเค ไกลแล้วใกล้ ไกลใกล้ใกล้แล้วก็ไกล ไกล ใกล้ ใกล้ แล้วก็ไกลดู มายกดาบซ้ายครับ
Taste my steel!
บูมห้าครับ บูมห้าง่ายนะครับ อันนี้รอ อ่า บอสมันเลือกก่อนว่ามันจะยิง เอ โอ อี ไปแถบไหนนะ เราไปอีกแถบหนึ่ง อ่า แถบนี้ เราไปอีกแถบนี้ ทีนี้ดูต่อว่ามันเล่นในหรือนอกก่อน มันเล่นนอกก่อน ต่อไปก็จะเป็นใน เพราะฉะนั้นซีกที่เราจะไปยืนคือซีกนั้นครับ
Heaven's roar!
ซีกนอก ซีเตอร์ครับ แทงรับ ต่อไปจะเป็นบูมหกครับ บูมหก quarter นะครับ สี่ quarter คู่ใครคู่มันนะครับ อันนี้ phase สุดท้ายแล้วนะ โอเค ตรงเนี้ย ทิ้งกุหลาบครับ ตรงนี้รับเสานะ ดูว่าใครได้กุหลาบใครได้เสา ผมได้กุหลาบ ผมยืนตรงนี้
Fall!
เพื่อนรับเสาตรงนี้ ตรงนี้ limit break สามได้นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ Extreme สาม phase เมื่อกี้คือ phase สุดท้ายนะครับ สำหรับปีกของ Extreme นี้นะครับ มันก็จะมีรูปร่างแบบนี้นะครับ โดยรูปร่างนี้มันจะอยู่ที่พื้นครับ ตอนที่อยู่ที่พื้นจะมีรูปร่างแบบนี้นะ แบบง่ายๆเลย และเมื่อตอนทำการ ทำการเหาะขึ้นนะครับ มันก็จะมีเอฟเฟกต์อีกแบบหนึ่ง นี่ครับ เอฟเฟกต์มันก็จะขึ้น แล้วก็เปลี่ยนรูปร่างนะครับ รูปร่างโดยรวมก็จะมีประมาณนี้ ตอนแรกผมคิดว่ามันเหมือนจะไม่สวยนะ พอผมได้ลองมาดูใกล้ๆแล้วมันก็สวยดีเหมือนกัน <laughs> โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ สัตว์ขี่นะ
No more once upon a time. Take flight, find your wings and spread them wide.